แม่เมื่อกี้ผมชี้เป้าเป๊ะเลยพี่น้องเลยเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยว เอา ใจเย็นใจเย็นอยู่ไหมน่ะปลามันล่าแล้วเนี่ย ถ่ายมาได้ชั่วโมงก็14 นาทีเนี่ยมันล่าแน่นอนเลยเอาไปทำเป็นปลาแดกโลด <laughs> อยู่ไหมอยู่ไหมตึงตำไหมตำไหม ไม่ตำเลยเนี่ยเอามา ไปแล้วเนี่ย ไปไหนล่ะโทรศัพท์เรียกมันเถอะ เดี๋ยวเราจะกลับมาทำนิโตไปนี่ครับพี่น้องครับผม มาเลยเด้อเสียนแหเด้อกล้องมาเลยเด้อใครอยากโชว์เด้อ มาแล้วมาแล้ว เสียนแหที่เคารพรัก กล้องมาแล้วมาพี่กางเกงสีส้มเป็นไงพี่นักไหม นักไหมพี่นักไหม ไม่นักเลยเนี่ย เฮ้ยเสียนแหเชื่อถือไม่ค่อยได้นะ บอกไม่นักเลยบักใหญ่ออกมาขึ้นมาเลยเนี่ย ฝั่งนู้นละพี่ฝั่งมีไหมพี่ฝั่งมีไหมตำไหมตำฉันไหม ไม่ตำเลยเนี่ย <laughs> เอาหนึ่งแล้วนะหนึ่งแล้วนะเกงสีส้มสองแล้วนะขาวน้อยนะขาวน้อยนะป๊าดปื๊ดเต็มไหมเต็มคาราเบลเลยไหม เต็มเลยไหมเต็มเลยไหมเต็มเลยเต็ม โอ้ไม่ตำเนี่ยเต็มพี่น้องเอ้ยโชว์โชว์ท่านชอบโชว์ ขอบคุณครับ พี่เล่นกล้องไหม5 4 3 2 1ไหมทั้งตัวไหมพี่ มากระโดดทั้งตัวไหม กระโดดทั้งตัวไหม ได้แต่ปลาจอกเนี่ยไม่การบานเนี่ยผมโฟกัสการบานพี่นั่นเล่นด้วยไหม5 4 3 2 1ทั้งตัวนะทั้งตัวว้าวใจยังไม่ด้านพอเนาะ <laughs> ไปกันอีกครับพี่น้องครับผม ไปกันอีก เซียนครับมีปลาตัวใหญ่โชว์ไหมครับ ไม่มีนะครับไม่มีกล้องไม่ชอบครับ <laughs> ชอบปลาแต่ตัวใหญ่กับกล้องไปกันที่ครับพี่น้องครับผมนี่แหละ มุมสุดท้ายนะฮะเส้นทางสุดท้าย ของบ่อนี้นั่นโอ้ โอ้ยมาพอดีเลยว้ายโอ้ยปลาอะไรเนาะพี่น้องเอ้ยตีตัวแหงแต่ เขากระชังเรียบร้อยครับผมปลอดภัยไปก่อนวานไปวานสวบบุมตามมุมนี้เลย กักบังกันตรงนี้เลยครับพี่น้องครับผมปืดปืดเดี๋ยว แม่มุมนี้ก็มีช็อตให้เห็นครับพี่น้องครับผมโอ้โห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 เดี๋ยว กล้องไปก่อนกล้องก่อนเดี๋ยวแป๊บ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 เดี๋ยวตุ้มตุ้มน้องตุ้มตุ้มเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็น กล้องหลังทิ่มแทงทิ่มแทงทิ่มแทงเห็นเมื่อกี้ตีตัว ใจเย็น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 จอดเอ็ดเบ็ดอุดปึ๊ดสูบปัดเลย ว่าไงว่าไงว่าไงขึ้นมาขึ้นมาตุงมาโอ้โหปลาแล้วตองไกลตองไกลปาดปาดอยู่อยู่อยู่น้องอยู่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 ไหม ผมมาอยู่พี่น้องครับผมอ้าวโอ้ตองกายตองกาย2 โล2 โล โอ้ตีตัวแหงตีตัวแหงมันยังไม่ยอมมาเถียงเนี่ยให้มันเถียงกันนานให้มันเถียงกันนานพี่น้องเอ้ยให้เถียงกันนานปาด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 ยัง ลูกชายลูกชายอบโอ้โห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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องรีบร้อนจับคอที่เข่าเรียบร้อย ปื๊ดเรียบร้อยเสร็จมากองดอง ใกล้ๆหน่อยพี่น้องใกล้ๆหน่อย ดึงพยาขึ้นมาโอ้ยเต็มคาราเบลพี่น้องครับผม ป๊าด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 โอ้สองเลยเนี่ย ปื๊ดปื๊ดปื๊ดมาเลยกล้องมาแล้วพี่น้องเอ้ยว้า ป๊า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  คุณใหญ่ดีแท้พี่น้องเอ้ยโอ้ โชว์พี่โชว์จอดจะเบรกอีกเอ๊ะพี่เบรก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 โชว์โชว์โชว์ ท่านชอบโชว์สองผู้ลูกผู้ยิ่งใหญ่ ยินดีกับท่านด้วยครับ
ให้ได้ให้ได้ให้ได้
ไหนดูพ่อมีอะไรโชว์ป่ะ
พี่เราคาปลา
ไหนดู ปลาใหญ่มีโชว์ไหมพ่อ
ปลาใหญ่ไม่มี
ไม่มีนะโอเคครับผม โอ้เต็มพ่อเอ้ยขาวสร้อยเนี่ย ปลาเต็ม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 
เพิ่นเอาขึ้นเลี้ยว
ไหน
เพื่อนเอาขึ้นมานึงนะ
ไหนใหญ่แค่ไหนไหนตัวใหญ่นั่นตัวนี้นะ อันไหนใหญ่สุดพี่ตัวนี้เหรอตัวนี้ใหญ่สุดเนี่ยปลา5 โล 6 โลนะพี่เนาะ ยินดีกับท่านนะครับพี่ว่าอยู่บ้านอะไรครับพี่ครับ
บ้านนี่แหละบ้านเหลือม
อ๋อบ้านเหลือมเนี่ยนะโอ้ครับผมปลาติตู้บ้านเหลือม
เดี๋ยวไปใส่ งานหลานซ้าย
กล้องมาเลยครับพี่น้องครับผมใครอยากโชว์ครับพี่น้องครับผม ปึ๊บ เมื่อกี้ได้ขาแห่ขาแพงท่านด้วยนะเด็กวัยรุ่นบ้านเมื่อกี้พี่น้องเลย ไปนี่ครับช็อตนี้1 ชั่วโมงอีก19 นาทีครับพี่น้อง เราเดินทาง คนไหน คนไหนพี่
ตรงพุ่นฟังพุ่น
นู่นน่ะดิ นู่นหรือนี่
ฟังพุ่น
ฝั่งนู่นใครล่ะ
นั่นน่ะพุ่น
เสือสีดำมันเนี่ย
สีน้ำเงิน
เสือสีน้ำเงินกำลังจะหวานใช่ไหม
สีน้ำเงินหรือสีดำ
เสือสีน้ำเงินแหแดงๆก็มันจะหวานนี่ใช่ไหม คนนี้เนี่ยหวานเนี่ยนะ ใช่ไหมพี่คนที่หวานเนี่ยเหรอ
ปลาข้าวว่างั้น
เสือสีดำเนี่ยเดี๋ยวขอบคุณครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูปลาคราว เสียนแถครับได้ข่าวมาบริเวณนี้ใครได้ปลาขาวโชว์หน่อยได้ไหมครับ
เอาปลาขาวได้ไหมครับ
ปลาขาวก็ได้ <laughs> ปลาขาว ไหนได้ปลาขาวคนไหนครับพี่ ของพี่เปล่า
ขาวกันเลยเว้ย
ใครได้ปลาขาวเมื่อกี้เนี่ย ฮะ
ไปใส่รถแล้ว
อยู่ข้างบนเนี่ย โอ้ตัวใหญ่ไหมพี่ตัวใหญ่ไหม2 โล2 โลยังไม่เท่าไหร่ครับ2 โล
ขาวขาวกันเลยเว้ย
2 โล2 โลไม่เท่าไหร่ครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปนะฮะแต่ว่าเป็น ย้อนแสงตะวันครับพี่น้องเดี๋ยวลองไปเรื่อยๆครับปลายังไม่หมดครับ เราลุ้นได้อีกหรือเปล่า วันนี้คลิปเดินทางมาถึง1 ชั่วโมงกับ20 นาทีนะครับ โอ้ย้อนจริงๆครับพี่น้องย้อนจริงๆลองซิเอา ผมก็ จะขออนุญาตปิดคลิปนะฮะดูซิว่า จะมีจังหวะนะครับพอที่จะจอดเบรกเอ๊ะบริเวณไหนที่สามารถปิดคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูสละสลวยได้เลยครับพี่น้องเดี๋ยวแป๊บ ไปกันดีนะครับ นี่เนี่ยยังนะครับยังโอ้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 เดี๋ยวมันทรมานใจแท้เดี๋ยวโอ้ยคักอีดีแล้วโอ้ยไม่ย้อนไม่ย้อน ไม่ย้อนครับไม่ย้อนครับเราจะปิดคลิปเลย เราจะปิดคลิปเลยครับพี่น้องปิดเลยปิดเลยยกโชว์ยกโชว์ผมจะปิดคลิปแล้วยกโชว์ให้ผมหน่อยยกโชว์หน่อยอ้าว โอ้ยเต็มอาราเบลเลยพี่น้องเอ้ย โอ้โห ปลาขาวทั้งนั้นเลยพี่น้องครับผมโอ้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  ร่วมกิจกรรมนะครับพี่ครับมองกล้องนะครับพี่ครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับสำหรับการรับชม พบกับผมบอยใหม่เลยครับพี่น้องบ๊ายบาย